สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BenjaDavid คู่รักนักกินนักเที่ยว by สะใภ้สเปนนะคะ วันนี้เบนก็พาทุกคนมาที่ เมโทรเตตวนนะคะ ก็อยู่ทางเหนือของมาดริดค่ะ ซึ่งแถวนี้ก็จะเป็นละแวกแบบคล้ายๆไชน่าทาวน์เลยก็ว่าได้เนาะจะมีร้านจีน ขายของเอเชียนะคะ ก็เบนยังไม่เคยพาทุกคนมาเนาะก็วันนี้เราก็มาซื้อของกันเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะเบนรู้สึกว่าเบนอยากกินซุกี้โอเคเดี๋ยวเบนพาเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ นี่เป็นอยู่ด้านนอกนะคะ นี่เบนจะมาบอกทุกคนนะคะว่าตรงนี้เลยตรงเมโทรเตตวนนะคะ ออกมาจากตรงนี้เนี่ยเบนจะชี้ให้ดูตรงนี้ ออกมาถึงก็จะเจอร้านนี้ร้านแรก เสร็จแล้วก็นี่ร้านที่สองนะคะ เป็นร้านเอเชียเหมือนกันแต่ว่าเขาคนละเจ้ากันอะเนาะ แล้วก็ถ้าย้ายมาฝั่งซ้ายนะ นี่จะเห็นร้านนี้ ที่เป็นสีส้มๆตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นร้านใหญ่อีกร้านหนึ่งข้างในมีของเยอะแยะ แล้วก็ร้านตรงสีเหลืองๆนั่นน่ะ เป็นร้านขายของแบบ ขายอุปกรณ์เครื่องครัวอะไรต่างๆนานาเนาะ แล้วก็ร้านนี้เหมือนกันค่ะ เป็นร้านขายอุปกรณ์เครื่องครัว อ๋อไม่ใช่สิ อันนี้แต่ก่อนคือฝั่งเนี้ยมันจะเป็นฝั่งขายเครื่องครัว แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาย้ายมาเป็นของร้านนี้แล้วสองฝั่งนะคะ โอเค ตอนนี้เดวิดก็กำลังเช็คว่าเดวิดจะกินอะไรดี <laughs> ฝั่งนี้นะคะ เป็นโซนแช่แข็งเนาะ อันนี้เป็นชอบกิน <laughs> นี่เลยค่ะ เดวิดชอบกินโรตี
Wow.
นี่ครับโรตีเนาะ
Mm.
ก็ฝั่งทางนี้ก็เป็น ขนมขบเคี้ยวนะคะ ต่างๆนานา นี่เลย เดี๋ยวเบนพาไปโซนผักอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่อันนี้เบนเคยเจอ ลูกชิ้นของไทยด้วยนะของ F นี่ไง F P F P เนี่ยของไทย <laughs> ของไทยแล้วก็มีเต้าหู้ปลานี่ก็ของไทยนะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งอาหารสดนะคะ ทุกคนเดวิดกำลังเลือกผักอยู่ โอเค คะน้า
Look at that. 6.39 per kilo.
อ๋อ
We buy this one.
คะน้า เดวิดอยากกินผักบุ้งเพราะเดวิดชอบกินผักบุ้งหมูกรอบ แต่ว่า ราคาแพงมากก็เลยจะเอาคะน้าแทนนี่นะคะ ดูนะทุกคนอันนี้กิโลละ 6.39 ยูโรผักบุ้ง แต่ว่าคะน้ากิโลละ 3.89 เดี๋ยวรอสักหน้าร้อนอีกสักหน่อยนะคะ หน้าร้อนก็ จะมีผักบุ้งที่ราคาถูกลงค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเบนพาไปอีกร้านหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราเบนจะพาเดินลงไปร้าน สุดท้ายนะคะ เป็นร้านใหญ่ที่สุดในบริเวณนี้ค่ะทุกคน เมื่อกี้ เดวิดได้ ผักคะน้ามาที่เกือบกิโลค่ะ ได้ราคา 3.15 ยูโรนะคะ ถุงนั้นนะคะที่เราหยิบมากัน เดี๋ยวเดินไปทางนู้นกันเลยเนาะ ที่สเปนนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวถ้าเดินข้ามถนนที่เป็นทางม้าลายเดินข้ามได้เลย เพราะว่ารถเขาจะต้องจอดให้เรา ไม่แนะนำให้ทำที่ไทยนะคะ <laughs> เพราะว่าที่ไทยคุณอาจจะเสียชีวิตได้
What?
<laughs> I talk about the crosswalk.
Yeah. Yeah, you can cross happily.
<laughs>
<clears throat>
ทุกคนเรามาถึงแล้วร้านนี้เป็นร้านใหญ่ที่สุดแถวแถวเตตวนเลยนะคะ ฝั่งนี้ข้างใน อันนี้ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเบนพาไปดูข้างในแล้วกันเนาะเราเข้ามาด้านในร้านกันแล้วนะคะทุกคน อันนี้ get mushroom please this one okay yeah มันอยากกินซุกี้นะคะ
This one like this?
ถ้าซื้อแบบเป็นเซตแบบนี้มันจะถูกกว่า เนี่ย 3.5 ยูโรได้เห็ด 3-4 อย่างนะคะ ¿Cuánto cuesta? No price.
No price.
It's dangerous.
Super.
<laughs>
Ahora pregunto.
ไม่ต้องเอาที่รัก เราตามหาผักชีที่มีรากอยู่นะคะ แต่ว่าหลังๆอ่ะ หลายเดือนมาแล้วอ่ะเขาตัดรากทิ้งหมดเลยอ่ะ นี่มีมะละกอด้วยทุกคน มะละกอ 3 โลละ 3.95 ค่ะ
You want papaya, honey?
แต่ว่า no tengo
Okay.
แต่ว่าเบนมีอยู่ที่บ้านแล้วเบนก็หลังๆเบนก็ไม่ค่อย กิน
I will ask how much is this one.
เบนไม่ค่อยกินด้วย เนี่ยร้านเนี้ยจะมีของสดแบบนี้ด้วยค่ะทุกคน
<clears throat>
ซื้อเห็ด นี่ อันนั้นคือปลาไหลทะเลนะคะ ก็นี่ปู
It's €3 the bag, which is half a kilo.
อ๋อ โอเค yeah
So we buy.
If you want honey you like it so you just get it.
Ah, so we have to clean to it.
เนี่ยถุงเนี้ยทุกคน 3 ยูโรนะเบนบอกไว้เลย <laughs> แพงนะ แต่ว่าเนี่ยถ้าเริ่มเข้าหน้าร้อนอ่ะจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นฤดูกาลของเขา กะทิไทย กะทิอร่อยดี นี่ เดี๋ยวเบนจะทำแกงเผ็ด
Ma.
แม่ครัว
<laughs>
<laughs> นี่ฝั่งนี้เป็นซอสมีซอสไทยเยอะเลย แล้วก็มีน้ำปลาไทยด้วย ซอสสำเร็จเยอะด้วย What you want more, honey?
This is new.
But that's
Ajuma Republic, you see?
yeah, it's kimchi.
<laughs> Korean, so lovely.
It's to do kimchi.
Look, honey. Korean fried chicken.
Oh, no, I don't want this one. Cariño, tenemos, no?
Sí, la abrimos el otro día.
Okay. That's all, no?
Sí, ya.
That's all right, honey.
Sí, let's go.
Okay.
ฝั่งนี้ นะคะทุกคน
You can show them the beer. It's cheaper than in Thailand.
เนี่ยฝั่งนี้ก็มีซอสญี่ปุ่น แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีโซนของแช่แข็งนะคะ
<laughs>
ต่างๆนานา นี่เลย แล้วถ้าทุกคนหันมาฝั่งท้ายสุดฝั่งนี้ ก็จะมีพวกซอสต่างๆนานา เนี่ยเบนจะมาโชว์ปลาร้าเวียดนาม อันเนี้ย นี่คือปลาร้าเวียดนามนะคะ อันนี้ก็ปลาร้าเวียดนามเหมือนกัน นี่ เบนเคยซื้อไปนะ แต่เบนไม่ชอบ เบนว่ามันเหม็นแป่งๆอ่ะ ไม่ชอบเลยอ่ะ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ มีตีนไก่ด้วย แต่ว่าตีนไก่มีในซูเปอร์ทั่วไปอ๋อต้มยำเซต เฮีย get it please ต้มยำซื้อไปเป็นเซตแบบนี้ อันนี้คือต้มยำเซตนะคะ มีครบทุกอย่างเกี่ยวกับการทำต้มยำ
This is the most important we have to buy today, actually.
Yeah, that's true. แล้วก็ฝั่งนี้นะทุกคนเนี่ยเห็นไหมมีตะไคร้ใบมะกรูด ใบมะกรูดตะไคร้เนาะ ข้าวโพดเหนียวก็ยังมีเนี่ยข้าวโพดข้าวเหนียว อันนี้ใบตองแต่ว่าเป็นใบตองแช่แข็ง มีปลาหมึกแห้งด้วยนะทุกคน แต่ว่าเท่านี้แหละ วันนี้เรามาซื้อกันแค่นี้เลยค่ะ ไม่ได้ซื้ออะไรอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจ่ายกันแล้วก็กลับบ้านกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการพาทัวร์ร้านเอเชียในวันนี้นะคะ ถ้าทุกคนสนใจที่จะดูการใช้ชีวิตในสเปนของเบนกับเดวิดนะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยค่ะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เราสองคนในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมชมคลิปอื่นๆของเราด้วยนะคะ เพราะตอนนี้เรามีสต็อกเยอะมากเลยนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามเราด้วยนะคะ ทางFacebook Fanpage ของเราก็มีเหมือนกันนะคะชื่อว่า BenjaDavid คู่รักนักกินนักเที่ยว by สะใภ้สเปนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่กันมาจนถึงวันนี้ยังไงแล้วก็รักทุกคนนะดูแลสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย